แผนการเดินทางท่องเที่ยว 5 วัน 4 คืน เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน เส้นทางสุดโรแมนติก ใครอยากจะมาตามกันไว้นะ
หลังจากที่เราได้ออกจากงานประจำมาครบ1 ปี ทริปนี้คือทริปที่เราใฝ่ฝันและรอคอย
เราเริ่มจากบินที่ดอนเมืองและไปลงที่สนามบินเชียงใหม่ วันแรกเราจะเดินทางไปที่ดอยขุนช่างเคียน
ดินแดนแห่งซากุระของเมืองเชียงใหม่ และเราจะลงมาไหว้นมัสการดอยสุเทพ ในคืนแรกเราจะลงมาพักที่เมอร์ชานรีสอร์ทในตัวเมืองของเชียงใหม่ และหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นเราจะเดินทางไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อ เราจะไปสะพานประวัติศาสตร์ของปาย จุดดูทะเลหมอกหยุนไหล สะพานบุญโขกู้โซ วัดพระธาตุแม่เย็น และถนนคนเดินในยามค่ำคืน และสายๆของวันถัดมา เราจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งคือปางอุ๋ง โดยปางอุ๋งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีอากาศเย็นหมอกและสวยจัด ในขณะที่แสงพระอาทิตย์ตกกระทบกับไอน้ำ โดยมีหงส์ดำพระราชทานคู่หนึ่งในพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ 9 ได้ทรงประทานไว้ ต่อจากนั้นมาจะเดินทางไปบ้านรักไทย ลักษณะของหมู่บ้านที่นี่เป็นหมู่บ้านของจีนยูนานที่เกิดจากการอพยพลี้ภัย และพัฒนาต่อจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โรแมนติกอีกที่หนึ่ง เช้าวันต่อมาวันนี้จะเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดเท่าที่เราเดินทางกันมา เพื่อจะไปชมความงามของทิวเขาที่เต็มไปด้วยทุ่งดอกบัวตอง หลังจากนั้นเราจะเดินทางอีกหลายร้อยกิโลเช่นเดิม เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปอยู่ที่จุดสูงสุดของประเทศไทย 2,556 เมตร จากระดับน้ำทะเล นั่นคือความสูงที่สุดของดอยอินทนนท์ ซึ่งเราจะสัมผัสความหนาวเย็นที่สุดณที่นี่ เราจะสัมผัส
ความหนาวเย็นของที่นี่เป็นคืนสุดท้ายในทริปนี้ และหลังจากนั้นเช้ารุ่งขึ้นเราจะเดินทางกลับ
ใครที่มีแผนอยากเดินทางอย่างเรา เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ติดตามเราไว้นะ เราจะอัปเดตในทุกสถานที่และข้อมูลใหม่ๆให้กับทุกคน ใครมีข้อสงสัยอยากฝากถามอะไรเราจะหาข้อมูลมาให้นะ